วันนี้อากาศร้อนมากเลยดูดิดูดู ไอ้อ่างนี่ ตัวอะไร ตัวอะไรกัน ไปไหนเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม อ๋อ คือใครเลยเนี่ย ฮะ มันคือใครเหรอตัวนี้ มันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอฮะ อืมเพื่อนจะกินน้ำที่ไหนล่ะครับเนี่ย ฮะตัวอื่นจะกินไหนล่ะน้ำ หืม หืม ลมอยู่นะ เย็นอยู่นะแต่ไอ้ตัวนี้มันมายังไงเนี่ย หืม ดูดูมันจะนอนเลยมันลงไปนอนแล้ว ตายแล้ว ตัวไหนไปกินได้ล่ะครับนี่ โอ้ยไอ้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 ชายใหญ่นี่ เอาไงล่ะครับนี่